โอเคค่ะ มาอ่านต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ดี บี ทู Channel นะคะ ช่องทางการเรียนรู้ของโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์นะคะ กลับมาพบกับครูแป้งนะคะ ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน สาม นะคะ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับสี่ นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคาบเรียนที่ ห้า นะคะ ในวันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก่อนอื่นเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ ไปสแกน คิว อาร์ Code เช็คชื่อนะคะ หรือใครไม่สามารถสแกนได้ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะ Google Form เช็คชื่อนะคะ อย่าลืมเช็คชื่อนะคะ บางคนจากสถิติที่เราดูนะคะ บางคนก็เช็คชื่อจนลืมวันลืมคืนนะคะ ดูดูวันที่หนึ่งนะลูก ไม่ใช่ว่าเออ เช็คชื่อในวันที่ทางเราไม่มีเรียน เราก็งงว่า อ้าว อ้าว อยู่ๆโผล่มาได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องประคองสติในการเช็คชื่อกันนิดนึงนะคะ ว่าจำต้องจำให้ได้ว่า เออ ครูแป้งเนี่ยมีคาบวันไหนนะ เช็ค เช็คให้มันตรงนิดนึง บางคนไปเช็ควันเสาร์อย่างเงี้ย อย่าไปหาทำนะจ๊ะ ต้องดูให้ตรงคาบนิดนึงนะลูก เพราะครูก็ไม่รู้ว่า อ้าว วันเสาร์หนูมีเรียนกับใคร อย่างไรนะคะ โอเค อย่าลืมเช็คชื่อนะคะ แล้วก็ทยอยส่งการบ้านนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ใครที่ไม่สามารถที่จะถ่ายรูปส่งอาจจะไม่มีเวลาในการแม้แต่คอมเมนต์นะคะ ก็วันที่โรงเรียนเปิดก็ถือสมุดมาเลยจ้า ถือมาแบบแบบเป็นตัวเป็นๆมาเลยจ้า ว่าเออมีส่งนู่นนี่นั่นนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเฉลยการบ้านนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ โอเค สามกำลัง x มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ซึ่ง สองร้อยสี่สิบสาม เนี่ย ทางเราไม่ขอแยกให้นะคะ ทางเราขอเป็นการจดจำได้ว่า สองร้อยสี่สิบสาม ของเราคือ สามกำลังห้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำอย่างที่ครูแป้งบอกลอกโจทย์มาก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้เป็น สามกำลัง x มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ ซึ่ง สามกำลัง x ไม่สามารถปรับฐานได้แล้ว แต่ สองสี่สาม สามารถปรับได้ก็คือ สามกำลังห้านั่นเองนะคะ สามกับสามฐานเท่ากันและเลขยกกำลังชุดนี้เท่ากันแล้วนะคะ ฐานเท่าเราจึงจับได้ว่า ดังนั้นเลขชี้กำลังของเราก็ต้องเท่านะคะ เพราะฉะนั้น x เลยตอบห้าค่ะ กรุบกรุบกริบกริบนะจ๊ะ ข้อนี้ง่ายดายราวปอกกล้วยจริงๆนะจ๊ะ โอเค ค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ ยี่สิบห้ากำลัง x มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า นะคะ เลขชุดนี้ครั้งที่เราไม่เคยแยกให้ดูนะคะ แต่เราจะแยกให้ในวันนี้นะจ๊ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แน่นอนลงท้ายด้วย ห้า มีเพียง หนึ่ง และ ห้า ที่หารได้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณกับ ยี่สิบห้า ค่ะคุณขา และ ยี่สิบห้า ของเรานะคะ เกิดจาก ห้า คูณกับ ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า เพราะฉะนั้นมันคือ ห้ากำลังสาม นั่นเองนะคะ ยี่สิบห้า เฉยๆของเราเกิดจากอะไรนะจ๊ะ คุณดูตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ เกิดจาก ห้า ที่คูณกันกี่ตัวจ๊ะ หนึ่ง สอง สอง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นแรกในการทำข้อนี้นะคะ เขียนโจทย์มาก่อนค่ะ มันคือ ยี่สิบห้า ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ปรับให้ฐานเท่ากัน ยี่สิบห้า ของเราคือ ห้ากำลังสอง เมื่อ ห้ากำลังสองปุ๊บ มันยกกำลังอยู่อีก x ใช่ไหมคะ จากนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ ห้า ที่ยกกำลังสามนะคะ สองคูณ x มันซ้อนกันอยู่อ่ะ พูดมา แปดสิบ อี พี แล้วออกเวอร์ไปนะคะ แค่ สิบ อี พี เท่านั้น มันซ้อนกันแสดงว่ามันคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า ยกกำลัง สอง x นะคะ มีค่าเท่ากับ ห้ากำลังสาม อู้ตายละ สิ่งที่คุณเห็นนะคะ ตอนนี้ จะเห็นว่าฐานเราเท่ากันแล้วจริงๆในจุดๆนี้ เมื่อฐานเท่าเราจะได้ว่าดังนั้น สอง x เลยมีค่าเท่ากับ สาม นะคะ x เดียวของเราอันนี้มันคูณกันอยู่นะคะ ก็ต้องย้ายมาหาร ข้อนี้จะตอบ สามส่วนสอง ใครถูกยกมือขึ้นค่ะ ยกมือที่บ้านก็ได้นะจ๊ะ ยกมือ ยกมือ ไม่จะตอบ สามส่วนสอง นะคะ เป็นการปิดจ็อบในข้อนี้นะจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ก็ไม่แยกให้ดูนะคะ เราว่าเราแยกก่อนค่ะ ขั้นแรกเขียนโจทย์ก่อนเลย อย่าไปพูดพร่ำทำเพลง อย่าไปมัวเมาเยอะนะคะ เขียนโจทย์เลย สอง สี่ สาม ทั้งหมดที่มันยกอยู่กับกำลัง สาม x นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบหก ส่วน แปดสิบเอ็ด นะจ๊ะ จากนั้น สามสิบสอง จ้า เรียนตั้งแต่ อี พี แรกจากด้วยความช่วยจดจำได้หน่อย สอง สามสอง คือ สองกำลังห้านะจ๊ะ โอเคนะคะ สอง สี่ สาม คือ สามกำลังอะไร สามกำลังห้า ทั้งหมดนี้ยกกำลังอยู่กับ สาม x เช่นเดิมจ้ะ เจ้าเก่าเจ้าประจำ จากนั้น สิบหก ของเรา มันคือ สาม เฮ้ย สองกำลังไง เฮ้ย มีการเฮ้ยนิดนึงนะคะ สองกำลังสี่นะคะ แปดสิบเอ็ด ก็คือ สามกำลังสี่เช่นเดียวกันนะคะ เวลาแยก เวลาเรื่องเลขยกกำลังแบบนี้นะคะ คือเวลาแยกแล้วเรียนสังเกตดูมันจะกลายเป็น เลขชี้กำลังที่เป็นตัวเดียวกันนะคะ จะเป็นทริคนิดนึงก็ว่าได้นะคะ จากนั้นอันไหน จะเห็นว่าเลขชี้กำลังของเราเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน เราดึงออกได้นะคะ อย่าลืมสมบัติของมันสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะคะ ก็จะได้เป็น สองส่วนห้านะคะ ที่ยกกำลังเอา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  ที่ยกกำลังอยู่กับห้า ดึงห้าออกแล้วนะ จากนั้นยกกำลังอยู่กับของเดิมนั่นก็คือพี่ สามเอ็กซ์ นะคะ ฝั่งนี้ของครูแป้งก็เช่นกัน มันก็คือสองส่วนสามนะคะ ครูแป้งเขียนอะไรผิดลูก แก่แล้วครูผิดได้ แต่ครูผิดโดยที่ครูรู้ตัวว่าครูผิดอะไร ตรงนี้จ้า ทางบ้านตะโกนมาไหมจ้าเมื่อกี้ที่ครูผิด อันนี้เลขสามจ้า เขียนเขียนไปเป็นเลขห้าจากกายผัด อันนี้นะคะจะได้สองส่วนสามนะคะ ยกกำลังเลขสี่นั่นเองนะคะ Razor โอเค จากนั้นจะเห็นว่าเลขยกกำลังมาซ้อนกัน เลขชี้กำลังเอามาคูณกันเนาะ ก็จะได้เป็นสองส่วนสามค่ะ ทั้งหมดยกกำลังห้าคูณ สามเอ็กซ์ ก็จะได้ สิบห้าเอ็กซ์ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นสองส่วนสาม มีค่าเท่ากับสี่ อูตะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดก้อนนี้มันเท่ากันแล้วค่ะ เขาบอกว่าเลขยกกำลังก้อนนี้มีค่าเท่ากันค่ะ ครูแป้งขา ดังนั้นเลขชี้กำลังของเราต้องยังไงคะ จับมาเท่ากันนะคะ ดังนั้นค่ะ อย่าไปพูดอะไรมากนะคะ ทำค่ะ สิบห้าเอ็กซ์ มีค่าเท่ากับสี่นะคะ x เดียวเลยมีค่าเท่ากับสี่ส่วนอะไรคะ ส่วนสิบห้านั่นเองค่ะ จบค่ะ ปิดจบ ประมาณนี้นะคะ ง่ายดายเหลือเกินนะจุดจุดนี้นะคะ จุดจุดนู้นไม่รู้แต่จุดนี้ง่ายนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแป้งจะไม่พูดอะไรมากนะคะครูแป้งจะสอนนักเรียนแค่ข้อเดียวเท่านั้น และไม่มีการบ้านให้ด้วย เป็นการคืนกำไรสู่สังคมนะคะ โบนัสข้อเดียวเท่านั้น แล้วก็อันนี้ปกติเวลาที่แบบเทสก็จะออกข้อนี้ด้วย ซึ่งถ้าใครทำได้ก็ถือว่าชนะนะคะไปเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาเริ่มข้อนี้นะคะ ตั้งสตินะคะ ใครไม่มีสติก็ตั้งสติหาน้ำหาท่าดื่มสักหนึ่งแก้วนะคะ โอเคนะคะ ข้อนี้เป็นข้อโบนัสนะคะ เขาว่ายังไงข้อนี้เขาบอกว่าจงทำจำนวน จง จงหาไม่ใช่จงทำงงไปหมดละ จงหาจำนวนบวก A ที่ทำให้ แล้วก็บึ้มให้ก้อนนี้มาเลยหนึ่งก้อน ก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อน เวลานักเรียนเห็นโจทย์แบบนี้ เอ่อ นักเรียนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะว่างเปล่าไว้ไม่ทำอะไรให้ดิฉันเลยนะคะ เลือกที่จะว่างเปล่าแบบเทค่ะครูขา เท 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 เพราะฉะนั้นช่วยกลับมาก้มเก็บนิดนึงนะคะ อันนี้ถ้ามองดีๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะ ตอนนี้เมื่อเห็นโจทย์ลักษณะนี้ อย่าไปคิดทำอะไรมาก เราเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะคะ เราพยายามดูว่า เราพยายามมองว่าตอนนี้มันมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดกี่ก้อนนะคะ พยายามมองแบบนั้นนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าตอนนี้เนี่ย มีตัว A กับตัว A ถูกไหม ก้อนนี้เป็นตัวเลขกับตัวเลข อันนี้ก็เป็นตัวเลขตัวเลขอ่ะมีก้อน A ก้อนนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนมองเป็นก้อนนี้หนึ่งก้อนอ่ะก้อนสีน้ำเงินพร่างพราวนภาหนึ่งก้อน ก้อนสีฟ้าเอวคอดๆอีกหนึ่งก้อนนะคะ อ่า ก้อนสีส้มอีกหนึ่งก้อนนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนมองแบบนี้นะ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนสีเขียวนะคะ ตอนนี้ครูแป้งแบ่งก้อนนี้ออกเป็นสี่ก้อนแบบนี้นะ ใครกำลังแบบทำโจทย์ไฮไลท์ทำเป็นสีนะคะ จะได้เห็นชัด จากนั้นเดี๋ยวแต่ละก้อนครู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 นะคะ จะไปแยกคิด แยกคิดว่าแต่ละก้อนเนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วค่อยเอามาประกอบร่างกัน ง่ายสุด ง่ายสุดในวิถี new normal นะคะ เพราะเราไม่เห็นหน้า เพราะถ้าสมมติสอนในห้องก็จะทำไปทีเดียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเรา ก็จะทำยากนิดนึง เพราะฉะนั้นคิดทีละก้อนนะคะ โอเค ก้อนแรกที่จะคิดก็คือก้อนสีน้ำเงินแบบนี้ ซึ่งมองแบบนี้แล้วนักเรียนจะพบว่าตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้ว ฐานที่ตรงนี้ที่เหมือนกันก็คือฐาน A นะคะ ฐานเหมือนกันก็คือ A เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันจ๊ะ เลขชี้กำลังเอามาบวกกันนะคะ ซึ่งง่ายดายกว่านั้นก็คือเราเมื่อมันเป็นเศษส่วนก็ต้องเช็คว่าส่วนเท่ากันไหม ส่วนดันเท่ากันอีก ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่า A ยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะคะ บวกกับสามส่วนสองนะคะ เมื่อส่วนเท่าเอาเอาเศษมาบวกลบกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งบวกกับสาม ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งบวกกับสามได้เท่าไหร่ ขอโทษทีค่ะ เมื่อกี้นะคะ ลบหนึ่งบวกกับสามก็จะได้เท่าไหร่คะนักเรียนสามารถเขียนรวมเป็นลบหนึ่งบวกสาม ส่วนสองแบบนี้ได้เลยนะคะ ลบหนึ่งบวกสามเป็นหนี้เขาบาทหนึ่งเอาตังค์ไปให้เขา สามบาทใช่ไหมคะ สรุปได้ตังค์กลับไปไหม ก็ได้ตังค์กลับมากี่บาทสองบาทก็เป็นสองส่วนสองนะคะ ซึ่งสองตัดสองหมด ก็จะตอบเท่าไหร่ ก็จะตอบ A นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้คำตอบของก้อนนี้ก็คือ A โอเคนะคะ อ่ะ เราได้คำตอบก้อนสีม่วงละตอนนี้นะคะ ก็คือ A นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนสีนะ ตรงนี้ต้องเป็นสีม่วงก้อนเดียวกันนะคะ A นะคะ อ่า เมื่อได้คำตอบก้อนสีม่วงแล้วต่อไปคำตอบก้อนสีน้ำเงินมาค่ะ ไปคิดก้อนน้ำเงินนะคะ ก้อนน้ำเงินของครูแป้งนะคะ นักเรียนจะพบว่า ก้อนที่เราจะต้องปรับนะคะ ก็คือก้อนนี้ถูกไหม พอก้อนนี้ของเราติดลบนะคะเมื่อติดลบต้องปรับมาอยู่ข้างล่างก็จะได้เป็นก้อนนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสามก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นคิดเลขค่ะ ยี่สิบเจ็ด ของเราคิดมาประมาณล้านรอบ ยี่สิบเจ็ด เกิดจากสามกำลังสามนะคะ ซึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามอยู่ก่อนเก่า ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ สิบหก นะคะ สิบหก ของเราคืออะไร สิบหก ของเราคืออะไร สิบหก ของเราคือสองยกกำลังอะไรคะ สองยกกำลังสี่นะคะ ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะคะ ขอใช้จุดแทนการคูณนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันเป็นสองยกกำลังสี่ที่คูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง สามตัดสามตัดหมดค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ข้อนี้จะได้เป็นสาม ส่วนสองกำลังสองนะคะ ซึ่งสองกำลังสองก็คือสามส่วนอะไรนั่นเอง สี่นั่นเองนะคะ เออ ได้ก้อนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ของเราคือเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ เมื่อได้ก้อนสีน้ำเงินแล้วใส่ก้อนสีส้มก็ต้องทำได้เหมือนกันจ้ะ ก้อนสีส้มของเรานะคะ อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นลบสามเนอะ ลบสามของเราก็ต้องเทคมาแบบนี้นะคะ เมื่อเป็นเลขชี้กำลังเทคมาแบบนี้ นักเรียนก็จะได้เป็นหนึ่งเนี่ยก็ต้องยกกำลังกับลบสาม สองก็ต้องยกกำลังกับลบอะไรด้วย อุ้ย ลบสามด้วยเหมือนกันนะคะ มือลั่นไปหมดนะคะวันนี้ อย่างที่เราบอกบอกกันถ้าสมมติว่าด้านบนเป็นลบก็ต้องมาอยู่ด้านล่าง ด้านล่างเป็นลบก็ต้องไปอยู่ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าห้าที่คูณอยู่กับ อันนี้ต้องสลับ ต้องสลับเนาะ แสดงว่าด้านบนของแป้งเป็นสองกำลังสาม ด้านล่างของแป้งก็ต้องเป็นหนึ่งกำลังสามนะคะ ซึ่งสองกำลังสามของเรามันก็คือแปด หนึ่งกำลังสามมันก็คือหนึ่งนะคะ ซึ่งห้าคูณแปดได้เท่าไหร่คะ ห้าคูณแปดได้สี่สิบค่ะ ก้อนนี้มีมูลค่าเท่ากับสี่สิบบาทค่ะ สี่สิบนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมสลับนะ อย่าลืมสลับนะคะ ให้เลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ ได้สี่สิบนะคะ ก้อนนี้ตอบสี่สิบ จากนั้นไปหาก้อนเขียวบ้างค่ะ ก้อนเขียวง่ายดายกว่าใครเพื่อน ไม่ต้องมาคูณอะไรทั้งนั้น จำนวน จำนวนจริงใดก็ตามที่มันไม่ใช่ศูนย์ยกกำลังศูนย์มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่ากับหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็นสองคูณกับหนึ่งจ้า สองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ ที่สองจ้า ก้อนนี้ได้สองจ้า ตอนนี้เราได้เลขทุกก้อนของ ของสี่ก้อนนี้ละ ได้ทุกก้อนละ ได้ก้อนสีม่วงน้ำเงินส้มเขียวนะคะ เมื่อตอนเริ่ม เริ่มคลิปแรกๆ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อยู่ๆไปกลายเป็นสีม่วง ตอนนี้ให้ดูเป็นสีม่วงแล้วกันนะคะ ได้หมดสี่ก้อนละ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันนะคะ เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ย เดี๋ยวครูจะแทนก้อนสีม่วงเนี่ยด้วย A เลย ครูจะแทนก้อนสีน้ำเงินตัวนี้ด้วยสามส่วนสี่ ครูจะแทนก้อนสีส้มตัวนี้ด้วยเลขสี่สิบ และครูจะแทนก้อนสีเขียวตัวนี้ด้วยเลขสองนะคะ อ่ะ แทนยังไง ไปดูกันนะคะ อ่า แทนก็จะอยู่ในเลขนี้นะคะ เมื่อแทนได้แล้วอะไรที่เราสามารถคิดเลขได้บ้าง ตอนนี้เรากำลังแบบทำไงต่อคะครูงงจังเลยค่ะนักเรียน นี่จ้ะ สี่สิบกับสองบวกกันได้ไหมจ๊ะแถวบ้าน บวกกันได้ บวกกันได้ให้บวกนะจ๊ะ บวกกันได้นักเรียนก็จะได้เป็น A ที่บวกกับสามส่วนสี่ ซึ่งด้านบนเราไม่ทำอะไรจ้ะ ทำแค่ด้านล่างก็คือตอนนี้ประกอบร่างเรียบร้อยละ กลายเป็น สี่สิบสองนะคะ ตอนนี้นี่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 กลายเป็นสี่สิบสองแล้วนะคะ จากนั้นทำไงต่อดีคะครูแป้งงงไปหมดแล้วค่ะชีวิตนี้ ไม่อยากทำข้อนี้เลยค่ะ นักเรียนจะพบว่าตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้เนี่ย สีม่วงกับสีน้ำเงินมองเป็นเศษนะ ฝั่งนั้นก็คือส่วนนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการต้องการแค่ตัว A อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำกำจัดให้หมดนะคะ ให้ฝั่งนี้เหลือแค่ตัว A อย่างเดียว เราต้องค่อยๆกำจัด ซึ่งพบว่า สี่สิบสอง ตัวนี้มันหารอยู่นะ ถ้าสมมติมันไปแปะอีกฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็นคูณนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวครูจะเอา สี่สิบสอง ก้อนนี้ไปไว้อีกฝั่งนึงนะคะ เราก็เลยจะได้เป็น สี่สิบสอง ก้อนนี้ เมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างถูกไหม ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะคะ นางมาอยู่ตรงนี้แล้วจ้า นางขึ้นมาคูณนะคะ จากนั้นคิดเลขนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง อะไร สี่สิบสอง ลูก สอง ยี่สิบ เท่าไหร่ เอา สอง สี่สิบ เท่าไหร่ โอ้ ยี่สิบ อืม งงนะคะ กูงงเองนะคะวันนี้ ลบก่อนค่ะ อ่า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สอง นะคะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้เมื่อคิดเลขแล้วก็จะได้เลขอะไร ยี่สิบเอ็ด นะคะ เกิดจากเอาสองไปหารสิบสองได้ ยี่สิบเอ็ด ก้อนนี้นะคะ จากนั้นทำไงต่อ เราต้องการแค่ A ตัวเดียว เราต้องย้าย สามส่วนสี่ เนี่ย ไปลบอีกฝั่งนึงนะคะ เพราะทำไมถึงลบ เพราะตรงนี้มันเป็นบวกนะคะ เราเลยย้ายไปลบนะคะ เมื่อลบปุ๊บ เราก็เลยจะได้เห็นไหม ยี่สิบเอ็ด ก้อนนี้ ก้อนเขียวที่เราได้ก้อนเขียวเนี่ยไปลบกับ สามส่วนสี่ นะคะ เมื่อลบเสร็จแล้วนักเรียนจะพบว่า ยี่สิบเอ็ด มันก็คือ ยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งนะคะ เวลาบวกลบเศษส่วนต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ฝั่งนี้มันเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นสี่ แสดงว่าต้องเอาสี่คูณทั้ง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็คูณทั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนก็เลยจะได้เป็นเท่าไหร่ อ่า เห็นไหม คูณสี่แบบนี้นะคะ คูณสี่ปุ๊บ ก็เลยจะได้เป็น แปดสิบสี่ นะคะ อันนี้คูณกันได้ แปดสิบสี่ ส่วนสี่ นะคะ ลบกับ สามส่วนสี่ นะคะ ซึ่งตอนนี้ แปดสิบสี่ เนี่ย ตอนนี้เนี่ย แปดสิบสี่ ส่วนสี่ กับ สามส่วนสี่ เนี่ย ส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะ จากนั้นลบกันนะคะ ลบกัน แปดสิบสี่ ลบสาม ก็จะได้ แปดสิบเอ็ด นะคะ ข้อนี้เลยตอบ แปดสิบเอ็ด ส่วนสี่ นั่นเองค่ะ งงหรือยังจ๊ะ ถ้างงทางเราจะอธิบายอีกรอบนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหายใจเข้าลึกๆก่อน ทางเราเชื่อว่าทางบ้านอาจจะงงนิดหน่อยนะคะ ถึงประมาณนี้ก่อนนะ ถ้างงเล็กน้อยขอย้อนนะคะ ขอย้อนนิดนึงนะ ครูว่าตรงนี้ไม่น่างงนะคะ อ่ะ ขอย้อนถึงตรงนี้นะคะ อันนี้เกิดจากประกอบร่างจากสิ่งที่เราคิดมาทุกก้อนนะคะ จากนั้น สี่สิบ บวกสอง ได้ สี่สิบสอง นะคะ สี่สิบสอง ตัวนี้ทำไงต่อ สี่สิบสอง ตัวนี้มันหารอยู่ มันย้ายไปอีกข้าง มันจะต้องไปแปะข้างบนเนี่ย บรรทัดต่อไปเนี่ย สี่สิบสอง มันต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ โอเคนะ อ่า เห็นไหมบรรทัดต่อไป สี่สิบสองแย้มอยู่นี่แหละ ส่วนตรงนี้ไม่มีละ สี่สิบสองไปแปะอยู่นี่ละ จากนั้นเอาสองไปหาร ไปหาร สี่สิบสอง จะได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากนั้น สามส่วนสี่ ฝั่งนี้มันบวก แสดงว่าย้ายอีกข้างก็ต้องเป็นลบนะคะ เราก็เลยจะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด ลบกับ สามส่วนสี่ นะคะ จากนั้นอย่างที่บอกไปเวลาจะบวกลบเศษส่วนนะ นักเรียนอย่างงงการบวกลบเศษส่วนนักเรียนต้องต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ซึ่งตรงนี้ส่วนเป็นหนึ่งนะคะ เราต้องเอาสี่เข้าไปคูณ เมื่อสี่คูณแล้ว สี่จะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ของเราก็ต้องคูณกับสี่นะคะ หนึ่งของเราก็ต้องคูณกับสี่ด้วย แล้วก็ลบกับสามส่วนสี่ นี่คือบรรทัดต่อไปที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ โอเคนะคะ จากนั้น ยี่สิบเอ็ด คูณสี่ ก็ได้ แปดสิบสี่ นะคะ หนึ่งคูณสี่ ก็จะได้สี่นะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว ส่วนเท่า ส่วนเท่า เอาเศษมาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบเอ็ด ส่วนสี่ นั่นเองค่ะ อันนี้คือหนึ่งข้อนะคะที่ ง่ายดายมากๆ สู้นี้อย่างที่บอกไปเราสอนคุณข้อเดียวนะคะ เป็นการคืนกำไรสู่สังคมนะคะ อ่า ไม่มีการบ้านด้วยแบบนี้ นะคะ ไม่มีใดๆให้ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ใน อี พี ที่ สิบสอง นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เราก็อาจจะมีคลิป เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะปรากฏเผยแพร่ในวันพุธที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในคาบเรียนที่สองนะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ ดี บี ทู Channel วันนี้สวัสดีค่ะ